สวัสดีครับพบกับนายศิลปะนะครับในเกม Line Rangers ครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ใน ID หลักนะครับ เปิดตั๋วกาชากันนิดนึงดีกว่า อยากได้ม้าครับม้าตัวนี้ครับ ไปสอยพวกบินดุ เพราะว่าบินดุกับเจ้าภูอ่ะมันเป็นธาตุแสง ถ้าได้ม้าลมกดเข้าไป ธาตุมืดยิงธาตุแสงจะสนุกครับผม มีตั๋วอยู่400ใบ เอาซะหน่อยนิดนึงนิดนึง ยกเลิกพอเป็นพิธีนะครับ แล้วก็ลุยเลย ม้า ปีนี้ปีม้าซะด้วย ม้าก็มาหาพี่เลยละกัน น้องม้า ไม่ออก ออกมาใหม่ แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วก็กดตู้ม้าครับแล้วก็ลุยเลย ทำสูตรนี้บ่อยๆนะถ้าไม่กลัวเสียเวลานะครับ โอกาสได้มีสูงเข้าไปออกเข้าหน้าโฮมแล้วเข้ามากาชาแล้วเปิดเลย2 รอบแล้วยังไม่ออก มา ออกมาใหม่ครับ ไปเดี๋ยวมันต้องออกดิวะ พี่ม้ามาหาผมหน่อย จะได้ผลไหม ฮึบ โอ้โห อดครับ ไม่ต้องออกหน้านี่ยกเลิกตรงนี้ดิฮะ ยกเลิกพอเป็นพิธีนิดนึงครับผมไป ตั๋ว400ใบ อาจจะเปิดไม่หมดนะครับ อาจจะหยอดขำๆนิดหน่อยพอ ผ่านไปแล้ว20ตั๋วครับผมเพื่อนๆออกมา มาฮี่กับ มาพี่เร็วมาเร็ว ก็เดี๋ยวก็รู้อะครับ จะได้การบินเท่ๆแบบเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยวทางโอ๊ก ไปกันต่อ มาไหม มา กบแดงมาเฉย370แล้วครับผ่านไปแล้ว30ตัว ยังไร้วี่แววอยู่ ต้องมาแล้วล่ะ เสกมา GM เฮ้ย เฮ้ยเหลืออยู่10 ชั่วโมงแล้วด้วย โอกาส drop อยู่ที่ 1.5 ครับ ก็มีโอกาสออกอยู่นะ มาไม่ออกเพื่อนเขาให้ผมเห็นหน่อยก็ได้นะ อ่ะมา จะได้เปลี่ยนการบินเปล่า พี่อาร์ตจะได้เปลี่ยนการบินหรือเปล่า เดี๋ยวรู้เลยโอ้โห ไม่รู้เลยครับ ออกยากครับผม ยังไง บุ๊บ ออกยากอย่างวะ หมดจะ50 ตัวแล้วครับ ออกมากดเข้าไป แล้วก็ตู้มา ลุย มากันบิน มาหาพี่หน่อย บึ๊บ แมวกวักครับผม ตอนนี้ผมหมดไปแล้ว50 ตัวนะครับ อีกสักหน่อยดิ อีกสักหน่อยสักหน่อย ปลายเดือนสุดๆแล้ว GM ไม่ใจดีกับเราเลยว่ะ ไปเข้าไปใหม่ดิ GM เอ้ยเสกให้พี่อาร์ตหน่อย เร็วเร็วพี่อยากเปลี่ยนการบิน มา โอ้โหอินเดียแดงมาเลยครับ ไปต่อ ยังไงล่ะวัยรุ่น บับ แมวกวักออกบ่อยเกิน แครอท ไปเข้าไปใหม่ ยกเลิก เลิก ยกเลิกยกเลิก3 ทีไป ไล่มนต์คาถาโอมจงมา เพียง โอ้โห อีกครั้งนี้กดตรงนี้มั่งเลย ถ้ามาไม่มาก็ ยังไง บับ ออกยากแล้วครับผม หลอกกินตั๋วพี่อาแล้ว75 ตั๋วผ่านไป หมดเป็นร้อยเลยไหมเนี่ย ออกยากเย็นออกยากเย็นเหลือเกิน ยังไง GM โอ้โหแม่ชี ออกมาออกมาออกมา เอาให้หมด100ตัวแล้วกันนะ เปิดมาแล้วนี่ อยากเปลี่ยนตัวกันบินไม่ใช่อะไรหรอก ไป ยังไง ไม่ออกเว้ย อีกครั้งดิ ยังไง ไม่ออกว่ะ อีก10ตัวครับ รัวๆก็ไม่ออก10ตัวสุดท้ายพอละ ตัวม้านี่ให้100ตัวพอ ไม่ออกครับเรียบร้อยครับและนี่คือดอกสุดท้ายนะครับ โอมลึกเกย โอมเพียง ว่ายังไงมา100ตัวแล้วนะมา เฮ้ย อดกินว่ะ ไม่เป็นไร ไป PVP ดีกว่า กาชาไม่ได้ก็หวด PVP เลยครับผม ลุยกับทีมนี้หน่อยครับโอ้ ไม่ได้เจอนานนะเนี่ยแม่มดทำยาเสน่ห์ ไปสอยแม่มดกันครับผม นี่เอา ลดน้ำหนักนะ ยิงเลย ชืบ ยังไง ยังไงครับ GM ทำไมไม่ส่งม้ามาให้พี่ นี่ล่ะ PVP เลยครับผม แน่นอนรอบแรกเปิดได้สวยครับผม โอ้ เพื่อนคนนี้เลเวลเยอะเหมือนกันนะ ใกล้จะ L99 เหมือนเราแล้วด้วย L99 vs L97 ครับผม สวยงาม ไป ลุยกันต่อ รอบนี้ เจอบินดูนะครับพูดคิดมัด เราจะทำการเอาหมากลุกไปสอยนะครับ มา หมากลุกลงสนาม มา ดีดหลังดีดหลังเลยนะลูกนะ หมากลุกหมากลุก หมากลูกเจอหมากฮอตหน่อยเปล่า พูดแล้วก็อยากเล่นหมากฮอตขึ้นมาเชียร์พี่อาร์ต โอเค ชอบนะสอยพวกตัวบินเนี่ยสนุกดี ไปกันต่อครับผม ทีมน่ารักจังเลยมี5ตัว ไปลุย สักหน่อยดิ5ตัวจะสู้10ตัวหรือเปล่า เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวรู้เลย เฮ้ยเจ้าภูบินมาเต็มเลยว่ะ โอ้ย จิกแรงน้อยภูเนี่ย ภูคอนโอ้ยโอ้ยโอ้ย เกือบจะโดนพัดมาบ้านเขาบึ้มก่อน แจมแจม โอเคครับ ออก เพื่อนๆคนไหนมีม้าก็ ยินดีด้วยนะ พี่อาร์ตเกลือเหลือเกิน พักก่อน อนาคตเดี๋ยวค่อยมา วนเวียนเราค่อยไปเปิดหาใหม่คราวหลังคราวถัดไปแล้วกันนะ เจอกันใหม่นะม้า โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับบ๊ายบาย